รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548
สนับสนุนโดย Amazing Thailand การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน ตราปรุงทิพย์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสนุกปักหมุดเที่ยว ทุกวันอาทิตย์บ่าย 2 โมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ทีวีมหาชนของทุกคนค่ะ
เจอกันเวลาบ่ายๆแบบนี้นะครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ
หน้าที่ของเราสองคนก็คือพาคุณผู้ชมไปเที่ยว
ถูกต้อง
<laughs> วันนี้นะครับรายการของเราขอนำเสนอข่าวสารการท่องเที่ยวที่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยครับ ขับรถประมาณ 2 ชั่วโมงไม่เกิน จะเจอกับแหล่งท่องเที่ยวที่มีเสน่ห์มีความหลากหลาย และที่สำคัญมีทะเลด้วย
ชอบที่สุดเลยทะเล
เรากำลังพูดถึงจังหวัดชลบุรีครับ ไปปักหมุดเที่ยวกับสถานที่แรกกันเลยนะครับสำนักสงฆ์เขาพระครูอยู่ในอำเภอศรีราชา เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมบนยอดเขา สามารถมองเห็นวิวเมืองศรีราชาแบบพาโนรามาได้เลยนี่คุณโบ ฝั่งหนึ่งจะเป็นวิวเมืองศรีราชา ส่วนอีกฝั่งจะเป็นวิวทะเลล้วน ซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมไปช่วงเช้าๆนะครับ ก็จะได้เห็นวิวพระอาทิตย์ขึ้น
จ้ะ
ช่วงเย็นๆก็จะเห็นวิวพระอาทิตย์ตก
และพุทธศิลป์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะคะออกแบบโดยอาจารย์พุทธากาบแก้วเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพิพัฒน์นะคะ และเมื่อคุณผู้ชมมาถึงที่นี่นะคะจุดแรกจะต้องเจอกับสวนป่าหิมพานต์ค่ะโดยด้านหน้านะคะจะมีตัวมอมเป็นเทพเจ้าแห่งฝนในคติความเชื่อของล้านนา
นี่เพิ่งเห็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย
คือเคยได้ยินแต่ตัวมอมตัวมอมเนี่ยไม่เคยเห็นว่าหน้าตาเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่นี่คือได้เห็นเลยนะครับ
ส่วนด้านในก็จะมีสวนยอมมีน้ำตกแบบนี้นะคะถัดมาก็จะเป็นศาลาจุดสักการะขององค์หลวงพ่อทันใจค่ะซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์แรกของที่นี่เลยและจุดต่อไปพระอุปคุตปราบพญามารคุณผู้ชมขาเขามีความเชื่อว่าถ้าใครได้มากราบไหว้แล้วศัตรูหมู่มารต่างๆนะจะพ่ายแพ้ไปเลย
โอ้
สามารถขอในเรื่องของโชคลาภก็ได้ด้วยค่ะโดยอธิษฐานแล้วให้นำกระทงวันเกิดของตัวเองเนี่ยไปลอยน้ำบริเวณฐานของพระอุปคุตปราบพญามารค่ะ
และจุดต่อไปจะพาไปกราบไหว้พระประธาน องค์พระพุทธลีลานาคบารมี เป็นพระปางลีลา บ่งบอกถึงความเชื่อเรื่องของความเจริญก้าวหน้า มีความสูงทั้งหมด 11.99 เมตร อลังการและก็น่าเลื่อมใสอย่างที่เห็นนี้เลยนะครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของสำนักสงฆ์เขาพระครูก็คือ องค์พญานาคชมเมือง
โอ้โห
ที่จะมีลูกแก้วกลับหัวมณีนาคราชทำจากคริสตัลแท้ๆ ภายในลูกแก้วจะสะท้อนภาพกลับหัวของวิวเมืองศรีราชา ซึ่งนักท่องเที่ยวที่นับถือพญานาคนะครับ ก็จะไปลูบลูกแก้วแบบนี้ลูบไปด้วย อธิษฐานจิตขอพรไปด้วยคุณโบ
อยากจะเป็นรูปตอนนี้จังเลยมีเรื่องอยากขอเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
แต่ว่าจริงๆแล้วอย่างที่คุณโบบอกเห็นแล้วมันแบบเกิดแบบความ Amazing มากๆนะ
เกิดความ Amazing แล้วเกิดพลัง
แล้วก็จะมีจุดถ่ายรูปที่นี่เขาเซตให้เลย
โอ้โห
คนที่เป็นแบบต้องยืนตรงไหน คนที่เป็นช่างภาพต้องยืนตรงไหน ถึงจะได้เต็มองค์เต็มรูปแบบนี้
ภาพแบบภาพปังๆนะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ ถ่ายภาพเป็นถ่ายภาพไม่เป็นไม่เป็นไร ยืนตำแหน่งที่เขาบอก แล้วคุณจะได้รูปอย่างที่ต้องการครับ
ซึ่งบริเวณที่ตั้งของสำนักสงฆ์เขาพระครูจะอยู่บนยอดเขา ถ้าเกิดว่าขับรถขึ้นมาเนี่ยจะมีความลาดชัน หากคุณผู้ชมไม่มั่นใจนะว่าสามารถขึ้นไปได้หรือเปล่า หรือว่าเราเป็นผู้หญิงเอ๊ะจะขับขึ้นไปยังไง มีรถสองแถวบริการฟรีด้วยค่ะคุณ บอกได้เลยค่ะ ไปที่นี่นะ ได้ทั้งความสวย ได้ทั้งความแปลกตา ได้ทั้งชมวิว แล้วที่สำคัญนะคุณผู้ชม เราได้ไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย ไปปักหมุดเที่ยวกันเลยนะคะ
ครับ
สำนักสงฆ์เขาพระครูอำเภอศรีราชาค่ะ
ไปปักหมุดกันต่อดีกว่านะครับยังมีอีกหลายที่เหลือเกิน แต่ตรงนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบเดินตลาด กับตลาดที่เพิ่งบูรณะใหม่ แต่ว่ามีวิวทะเลที่สวยงาม และก็มีอาหารทะเลที่สดมากๆ ตลาดนี้ชื่อว่าตลาดท่าเทียบเรือประมงอ่างศิลาครับ
โอ้โห
อยู่ในอำเภอเมืองชลบุรี สมัยก่อนตรงนี้เรียกว่าสะพานปลาอ่างศิลา หรือว่าสะพานหินนะครับ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 ต่อมาชาวประมงมีความต้องการท่าเทียบเรือสาธารณะ จึงสร้างสะพานปลาความยาวประมาณ 100 เมตร ขึ้นในปีพ.ศ. 2499 และล่าสุดเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2564 องค์การสะพานปลาสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดตลาดประมงอ่างศิลาใหม่
ค่ะ
เต็มรูปแบบ มีความยาวเพิ่มขึ้นจาก 100 เมตรเป็น
เท่าไหร่เอ่ย
300 เมตร
โอ้โห ขึ้นอีกเท่าตัว
ยาวไปเลยจ้ะ
ใช่ ตลาดนี้นะคะ เขามีประภาคารเป็นแลนด์มาร์คให้คุณผู้ชมไปเช็คอินถ่ายรูปกัน แล้วก็มีที่จอดรถมากกว่า 80 คันด้วย
และมีจุดขายก็คือ Fish Marketing Organization ครับ ซึ่งถือเป็นแหล่งรวมสินค้าสัตว์น้ำขนาดใหญ่ ภายใต้คอนเซปต์แกะกุ้งกินปู ดูปลาอ่างศิลาชลบุรี และก็ยังเป็นตลาดปลากลางทะเลแห่งแรกของประเทศไทยอีกด้วยครับ
ในตลาดนะคะจะมีร้านค้าประมาณ 318 ร้าน ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นอาหารทะเลสดๆเลย แล้วก็จะมีอาหารทะเลแปรรูปด้วยจากชาวประมงอ่างศิลาในพื้นที่ ส่วนราคาคุณผู้ชมขาไม่แพงเลย เพราะว่าไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง ซึ่งสินค้าทั้งหมดของที่นี่ควบคุมโดยองค์การสะพานปลา คือเอาอะไรมาขายก็ได้ แต่ต้องปราศจากฟอร์มาลีน เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าทุกคน
คุณผู้ชมครับจะให้เราแนะนำทั้งหมด300กว่าร้านคงเป็นไปไม่ได้ขออนุญาตหยิบขึ้นมาบางร้าน
ได้ค่ะ
เริ่มจากร้านบ้านปูสีทองร้านนี้จะขายกุ้งตัวใหญ่ๆแล้วก็ปูม้าตัวใหญ่ๆสดๆเป็นแบบนี้เลยนะครับ ยังมีร้านเจอ้อขายปูทะเลมีทั้งปูเนื้อแล้วก็ปูไข่ส่วนใครมองหาน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดแนะนำร้านน้องเนยแล้วก็ยังมีร้านขายปลาหมึกหอยนางรมอ่างศิลากุ้งขาวปลาทะเลอย่างเช่นปลากระพงปลาเก๋าปลาจระเม็ดปลาอินทรีก็มีนะครับใครชอบทานหอยเหรอมานี่จ้าหอยแครงหอยหวานหอยบิด
อุ้ยหอยบิดเป็นยังไงอะ
หอยบิดนี่เป็นหอยพื้นบ้านหายากแล้วก็ยังมีอาหารทะเลแปรรูปอาหารแห้งซื้อกลับไปเป็นของฝากได้เลยหรือจะเป็นเมนูขึ้นชื่อของจังหวัดชลบุรีอย่างเช่นหอยจ้อปูแจงลอนข้าวหลามขนมจาก
คุณผู้ชมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะที่ตลาดท่าเทียบเรือประมงอ่างศิลาค่ะ
ช่วงหน้าตระเวนกินร้าน LOFTBIT PARK Cafe ท่ามกลางสวนสีเขียวและฟาร์มกระต่ายรวมถึงเมนูเครื่องดื่มและอาหารสุดแสนอร่อย
เช็คอินที่นอน บีช วอร์ก บูทีค รีสอร์ท ที่พักแห่งเดียวในอำเภอเมืองชลบุรีที่มีชายหาดส่วนตัวให้คุณได้พักผ่อนช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
สนับสนุนโดยยันฮีวิตามินวอเตอร์เครื่องดื่มประจำบ้าน
คุณผู้ชมครับกลับมาต่อกันที่ข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวนะครับเรายังคงนำเสนอข่าวสารการท่องเที่ยวอยู่ที่จังหวัดชลบุรี
แล้วในช่วงตระเวนกินเช็คอินที่นอนวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปร้านคาเฟ่น่ารักน่ารักแห่งหนึ่งกับร้านที่มีชื่อว่า LOFTBIT PARK อยู่ในอำเภอบางละมุงมาดูกันที่ตัวร้านกันค่ะพื้นที่ตรงกลางของร้านนะคะเขาจะจัดเป็นฟาร์มสวนกระต่ายแบบนี้ให้คุณผู้ชมเนี่ยมาถ่ายรูปมาอุ้มน้องกระต่ายก็ได้แต่ว่ามีข้อห้ามอย่างหนึ่ง
ยังไง
เขาบอกว่าห้ามลูบท้องน้องกระต่ายเพราะว่าอาจจะทำให้น้องกระต่ายเนี่ยไม่สบายรุนแรงได้ถึงขนาดที่เสียชีวิตเลยนะ
ห้ามลูบท้องเหรอครับ
ใช่ค่ะคือตัวใหญ่เราอุ้มได้ถ่ายรูปได้แต่ห้ามลูบท้องนะสำหรับกระต่ายตัวเล็กๆเขาอนุญาตให้ถ่ายรูปได้อย่างเดียวเพราะว่าน้องเนี่ยยังเล็กอยู่อาจจะเฉามือได้
ก็จริงก็จริงก็จริง
และบริเวณพื้นที่โดยรอบนะคะก็มีการตกแต่งสวนต้นไม้แล้วก็มีการจำลองน้ำตกแบบนี้ด้วยแล้วดิฉันแนะนำมุมฮิตของทางร้านต้องเป็นมุมต้นใบบอนยักษ์ ใหญ่ยักษ์อลังการแบบนี้คุณผู้ชม แล้วที่นี่เขาก็ยังมีสนามเด็กเล่น รับรองว่าลูกๆหลานๆอยู่ได้เป็นวันๆเลย
นอกจากนี้ยังมีมุมแคมปิ้งที่เซตฉากเอาไว้ให้กับนักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปเล่นกันด้วย แต่ว่าเจ้าของร้านบอกว่าในอนาคตจะเปลี่ยนเป็นลานบาร์บีคิว พื้นที่ด้านหลังก็ยังมีสวนเกษตรผสมผสาน ให้นักท่องเที่ยวได้มาชม มาเรียนรู้การเกษตรแบบปลอดสารพิษได้ด้วย มาดูส่วนบรรยากาศของโซนคาเฟ่ด้านในกันบ้าง ตกแต่งสไตล์ loft นั่งสบายแอร์ก็เย็น
โอ้โห
ส่วนชั้นบนนั่งชิลบนเบาะ มีชิงช้านั่งไกวเล่นรับลมธรรมชาติ ส่วนฝั่งของโซนร้านอาหารด้านล่าง ตกแต่งแบบสไตล์ loft เหมือนกัน ด้านบนจะเป็นห้องจัดเลี้ยงที่เป็นส่วนตัวส่วนตัวเลยครับ
ส่วนเมนูอาหารของที่นี่นะคะมี100 กว่าเมนูเลยค่ะ เขาจะเป็นอาหารไทยแล้วก็อาหารป่า เอาใจทั้งเด็กเล็กแล้วก็ผู้ใหญ่ค่ะคุณผู้ชม เมนูแนะนำอย่างแรกเลยนั่นก็คือนกกระจอกเทศผัดพริกไทยดำทางร้านจะใช้ส่วนสะโพก เนื้อจะแน่นแต่ว่าจะนุ่ม ผัดกับเครื่องพริกไทยดำรสชาติจัดจ้านถึงเครื่องไปเลยค่ะ เมนูต่อไป3ชั้นทอดพริกเกลือ เขาจะใช้เป็นหมู3ชั้นทอดให้กรอบๆเลย แล้วก็คลุกเคล้ากับพริกเกลืออร่อยครบรสเลย เมนูต่อไปกุ้งทอดซอสมะขาม ตัวกุ้งทอดมากรอบกำลังดีแล้วก็เพิ่มความเข้มข้นของซอสมะขามที่ทางร้านเขาเคี่ยวเองด้วย
ครับ
โดยใช้น้ำตาลมะพร้าวกับมะขามเปียก ต่อไปเมนู signature ของทางร้านนั่นก็คือขาหมูล็อบบิดเป็นขาหมูตุ๋นเนื้อนุ่มมากๆ เพราะว่าเขาใช้เวลาตุ๋นนาน เมนูนี้นะคะเด็กๆจะชอบมากๆเลย เมนูต่อไปนั่นก็คือตำถาดในเล้า จัดเต็มด้วยเครื่องเคียงทั้งเส้นหมี่ลวก ปีกไก่ทอดไข่ต้ม กากหมูหน้าตาแบบนี้เลยมีไข่เยี่ยวมาด้วย เป็นส้มตำปูปลาร้าที่แบบรสชาติเด็ดมากๆ
อีกหนึ่งเมนูที่ร้านแนะนำก็คือหมึกผัดน้ำดำ ใช้ปลาหมึกสดๆ ปรุงรสด้วยน้ำดำของปลาหมึก รสชาติจะหวานนำ หอมสมุนไพร เมนูนี้ถูกใจเด็กๆ แล้วก็วัยเก๋าอย่างแน่นอน ต่อไปยำวาซาบิทะเลเดือด ใช้วาซาบิแท้ๆ ปรุงด้วยน้ำยำรสเด็ด ใส่อาหารทะเลสดๆ ลงไป
โอ้โห
เมนูต่อไป Love Bit Mix ผักโขมอบชีส ตัวแป้งทางร้านนี่นวดเอง คล้ายกับพิซซ่าแป้งบาง หอมชีสแล้วก็ผักโขม เมนูนี้ไม่ชอบผักสั่งมาทานและคุณจะเปลี่ยนทัศนคติกับผักไปเลย มาดูที่เมนูเครื่องดื่มของโซนคาเฟ่กันบ้าง Love Bit Premium กาแฟนมสูตรของทางร้านเข้มข้นถูกใจคอกาแฟครับ สตรอเบอรี่มัทฉะซอสสตรอเบอรี่ทำเอง เพิ่มความกลมกล่อมด้วยชาเขียวหอมๆเลยยูสุอเมริกาโน่ใช้เมล็ดกาแฟจากทางภาคเหนือ ผสมกับทางใต้จังหวัดชุมพรคั่วด้วยสูตรเฉพาะของทางร้าน
โอ้โห
กลิ่นนี้นะ จะหอมกว่ากาแฟทั่วไปมากๆ เมนูสุดท้ายคือสตรอเบอรี่สมูทตี้เขาใช้สตรอเบอรี่สดกับโยเกิร์ต รสชาติจะเปรี้ยวหวานอร่อย
ร้านนี้นะเหมาะมากๆสำหรับคนที่ชอบคาเฟ่อยากได้รูปสวยๆ แล้วก็ยังมีหลายๆ มุมให้เราได้สัมผัสเหมาะกับทุกเพศทุกวัยด้วย
จริง
ไปปักหมุดกันที่ร้าน LOFTBIT PARK อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ
มาเช็คอินที่นอนกันหน่อยดีกว่าครับ วันนี้เราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปทิ้งตัว
ที่ไหน
ทิ้งร่าง พักผ่อนกันที่นี่ บีช วอร์ก บูทีค รีสอร์ท ครับ
โอ้โห
อยู่ที่อำเภอเมืองชลบุรี หากมาจากกรุงเทพจะอยู่เลยบางแสนมานิดเดียว เป็นที่พักแห่งเดียวของอำเภอเมืองชลบุรีที่ติดกับชายหาด เป็นโรงแรมสีฟ้าสไตล์ Blue City หรือว่าเมืองสีฟ้าที่ประเทศตูนิเซีย ถ่ายรูปมุมไหนของโรงแรมก็ดู art แล้วก็ดูชิคมากๆ
ห้องพักที่นี่นะคะมีทั้งหมด 49 ห้องแล้วก็มากถึง 11 แบบด้วย ทีมข่าวของเรานะคะจะพาไปดูทั้งหมด 4 แบบ แบบแรกนะคะ Grand Beach Front Pool Villa จะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ราคาแพงที่สุดของรีสอร์ท จะเป็นแบบ duplex นะคะ มี 2 ชั้น ชั้นล่างกว้างมากๆ แล้วก็มีมุมนั่งเล่น มีโต๊ะทานข้าว แล้วก็มีมุมครัวขนาดใหญ่ด้วย และที่ระเบียงนะคะ ก็มีอ่างจากุซี่ด้วยคุณผู้ชม
โอ้โห
ไปดูที่ชั้น 2 กันบ้างค่ะจะเป็นห้องนอนเตียงใหญ่แต่บอกเลยว่าเป็นเตียงใหญ่ไซส์พิเศษกว่าปกติ ตื่นมานะคะ ถ้าเกิดว่ามองมาที่ระเบียงก็จะเห็นวิวทะเลแบบนี้เลย
อืม
แล้วตรงระเบียงนะคะก็มีอ่างจากุซี่ให้อีก และห้องน้ำนะคะคุณผู้ชมใหญ่มากๆ ไม่ใช่ว่าแค่เขามีอ่างล้างหน้า2ชุดนะ แต่ว่าเขามีห้องอาบน้ำให้2ชุดด้วย
ห้องต่อไปครับคือ Beach Front Pool Villa ครับ เป็นห้องที่ได้รับความนิยมจากผู้เข้าพักมากที่สุด มีดารานักแสดงหลายแต่หลายคนชอบมาพักที่ห้องนี้ ที่นี่จะเป็นหนึ่งห้องนั่งเล่น แยกกับหนึ่งห้องนอน มีโซฟาสำหรับนั่งดูทีวี มีโต๊ะทานข้าว ตัวห้องนอนใช้เตียงใหญ่ ตกแต่งเรียบหรูสวยงาม และห้องน้ำจะมี2อ่างล้างหน้า แถมตรงระเบียงจะมีอ่างจากุซซี่ให้ด้วยนะครับ แบบต่อไปนะครับคือห้อง Junior Suite เป็นห้องที่ติดกับสระว่ายน้ำ สามารถเดินจากระเบียงห้องลงสระว่ายน้ำได้เลย ส่วนในห้องก็มีเตียงเดี่ยวขนาดใหญ่ 8 ฟุต
โอ้โห
นุ่ม นอนสบาย มุมครัวก็มีให้ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีครบตามแบบฉบับโรงแรมหรู
นอกจากนั้นนะคะทาง บีช วอร์ก บูทีค รีสอร์ท ก็เพิ่งเปิดที่พักโซนใหม่ด้วย เรียกว่าโซนโฮสเทลค่ะ สามารถจอดรถที่หน้าห้องแบบนี้แล้วก็เดินเข้าไปที่ตัวห้องได้เลย
อืม
เป็นห้องที่นอนรวมกัน เป็นเตียงแบบ 2 ชั้นด้วย มีห้องน้ำอยู่ในตัว 2 ห้อง ห้องอาบน้ำ2 ห้อง ห้องพักสไตล์โฮสเทลแบบนี้นะคะ เหมาะมากๆกับการมาเป็นกลุ่มเพื่อน หรือว่าจะเป็นพวก backpacker ก็ได้
อืม
แล้วที่สำคัญที่นี่เขาสามารถเช็คอินได้ 24 ชั่วโมง
โอ้
ยังไงจะเล่าให้ฟัง สมมุติว่าคุณผู้ชมดูรายการเราอยู่ตอนนี้บ่าย 2 จบรายการแล้วขับรถไปถึง 5 โมงเย็นพอดีเช็คอินไปเลยค่ะตอน
ครับ
5 โมงเย็นพรุ่งนี้ก็เช็คเอาท์
อืม
5 โมงเย็นค่ะ
โอ้
สว
มันตาชมากจริงๆ
มันตาสมากแล้วเช็คอินอย่างนี้ได้ 24 ชั่วโมงนะ เข้าเวลาไหนออกเวลานั้นค่ะ
มาดูในส่วนของ Facility กันบ้างครับ ที่นี่มีสระว่ายน้ำ มีหาดส่วนตัวติดริมทะเล มีฟิตเนสบริการ 24 ชั่วโมง มีห้องประชุมที่รองรับได้มากถึง 150 ท่าน มีสวนน้ำแบบเป่าลมริมทะเล จัดงานแต่งงานงานอีเวนต์หน้าหาดก็ได้ แล้วก็ยังมีร้านอาหาร ร้านคาเฟ่ตกแต่งสไตล์แบบตูนิเซีย มีกาแฟมีเบเกอรี่ homemade พร้อมเครื่องดื่มสีสันนานาชนิด คุณผู้ชมคนไหนกำลังมองหาที่พักที่มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ มีชายหาดส่วนตัวแบบนี้ เดินทางไม่ไกล ตอบโจทย์ในวันพักผ่อนในราคาที่คุ้มจริงๆ ขอแนะนำ บีช วอร์ก บูทีค รีสอร์ท อำเภอเมืองชลบุรี
ขอเชิญเที่ยวงานตลาดของกินอร่อยฟินทั่วไทย ร่วมสุดยอดร้านอร่อยเด็ด 7 ย่านน้ำกว่า100 เมนู ทั้งคาวและหวานที่สุดของความฟิน ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 16 มกราคม 2565 ณ Impact เมืองทองธานี ฮ11 และ 12
คุณผู้ชมครับ วันนี้เราสองคนจะลาไปด้วยภาพบรรยากาศของงาน Amazing Thailand Countdown 2022 at เชียงใหม่ ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศครับ ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ประจำปี 2565 ภายใต้ความสุขรอยยิ้มแบบ New Normal เมื่อวันที่ 27 ถึง 31 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมานะครับ กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ครับ ทุกวันอาทิตย์บ่าย 2 โมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ผมเจมิกเจริญแซ่จูครับ
ดิฉันโบเบญจศิริวัฒนา ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ